พอดีแม่โทรมาถามเรื่องกลับบ้านปีใหม่ แม่อยากให้พาพี่กรณ์กลับไปด้วยนะคะ
แล้วพี่ชายผมล่ะดีมเขาไม่สบายอยู่นะปล่อยไว้คนเดียวได้ไงเกิดเป็นอะไรขึ้นมาทำไงอ่ะ
แม่ขอให้ดีหมดทุกข์หมดโศก สิ่งอะไรที่ไม่ดีในชีวิต ขอให้สิ่งไม่ดีอันนั้นจงออกไปให้พ้นเลย
นี่นะเขาว่ากันว่า คำอวยพรจากแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลย
ก่อน ฉันขอบใจแกมากนะ ที่อุตส่าห์ซื้อของมาฝากแล้วมาเยี่ยมฉันทุกอาทิตย์อะ รบกวนแกแย่เลย
โอ้พี่มันรบกงรบกวนอะไรกันอ่ะเราพี่น้องกันผมก็มีพี่ชายอยู่คนเดียวนั่นแหละก็ต้องดูแลกันต่อไป
<sighs> นับวันพี่เนี่ยโลกมันก็ยิ่งรุมเร้า ครอบครัวก็ไม่มี มีแต่แกนี่แหละที่ฝากผีฝากไข้ได้
งั้นดีเลยพี่ พี่มีผมคนเดียวใช่ไหมเผื่อพี่เป็นอะไรไปเนี่ยมรดกจะได้ตกเป็นผมคนเดียวไง
<laughs> มันแน่อยู่แล้ว เออก่อน แล้วคนนี้เนี่ยแกเอาแน่ใช่ไหม
อืม ก็คงเอาแน่แหละพี่ผมอายุเยอะแล้วอะขี้เกียจหาใหม่
แล้วเมื่อไหร่แกจะแต่งงานกันสักทีอะ ระวังนะเขาทั้งสาวทั้งสวยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปมีคนอื่นให้ก่อน
โอ้ยพี่ไม่ต้องห่วงทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่แต่งก็เหมือนแต่งแหละ แล้วนะผมมายึดดีไม่แน่นอนแล้วพี่วันหยุดวันว่างของเขาเนี่ยนะเขายกให้ผมหมดเลยไม่มีเวลาว่างไปหาใครแน่นอน
แกนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆแกพูดแบบนี้ได้ยังไงวะ ฉันว่าเนี่ยคนนี้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะ อย่าปล่อยให้หลุดมือล่ะ
โอ้โหพี่ไม่ต้องกลัวผมข่มมันไว้เยอะไปหาคนอื่นไม่ได้แน่นอน <laughs> อืม เออดีม เดี๋ยวรบกวนไปยกผลไม้มาพี่ป๊อปหน่อยสินะเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เอาจานไปล้างหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ดีมนี่เป็นแม่ศรีเรือนจริงๆเลยนะทำกับข้าวก็อร่อย
ขอบคุณค่ะพี่ป้อม
โอ้พี่ นี่พี่ทำความสะอาดบ้านบ้างปะเนี่ย
พี่ทำไม่ไหวแล้วก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรละปล่อยให้มันรกอยู่แบบนี้ละ
ได้ไงล่ะพี่พี่ไม่สบายอยู่นะจะอยู่ในบ้านรกๆแบบนี้ได้ยังไงอ่ะมันไม่ถูกสุขานามัยมันไม่ดี เออดีม เดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่รบกวนเรื่องนี้ด้วยนะ
ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวดีมล้างจานเสร็จดีมมาทำให้นะคะ
จ้ะ เป็นไงพี่ แม่สีเรือนของผม
ฮัลโหลค่ะแม่
ดีมว่าไงลูก ปีใหม่นี่กลับบ้านหรือเปล่าลูก
กลับสิคะดิมก็กลับไปหาแม่ทุกปีอยู่แล้วนี่
อืมแต่ปีที่แล้วไม่ได้กลับนะบอกว่ามีธุระกับแฟนไง
จริงด้วยค่ะ พอดีปีที่แล้วพี่ชายพี่กรณ์เขาป่วยอะค่ะดิมก็เลยไม่ได้ไปแต่ว่าปีนี้ดิมกลับแน่นอนค่ะแม่
งั้นก็ชวนแฟนมาด้วยนะลูกแม่อยากเห็นหน้าอยากรู้จักอ่ะ
ได้เลยค่ะแม่ดิมกะว่าจะชวนพี่กรณ์กลับด้วยเหมือนกันค่ะ
ดีม ดีม
อ๋อแม่คะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวดิมโทรกลับไปหาใหม่
ได้จ้ะลูกสวัสดีจ้ะ
อ่ะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เมื่อกี้คุยกับใครได้ยินนะ
คุยกับแม่ค่ะพอดีแม่โทรมาถามเรื่องกลับบ้านปีใหม่ แม่อยากให้พาพี่กรณ์กลับไปด้วยนะคะ
โอ้ ไม่กลับไม่ได้เหรอดิม
ไม่ได้ค่ะดิมคิดถึงแม่แล้วแม่ก็คิดถึงดิมเหมือนกันอะ
กลับไปก็ไม่ได้ทำอะไรกลับไปก็นั่งนั่งนอนนอนไม่ได้ทำอะไรกันซะหน่อย
พี่กรณ์แต่ดิมเหลือแม่แค่คนเดียวเองนะคะจะไม่ให้ดิมกลับไปหาแม่เลยเหรอ
แล้ว คุณไม่อยากอยู่ฉลองปีใหม่กับผมเหรอ
งั้นเราก็ไปฉลองปีใหม่ที่บ้านแม่ดีไหมคะ
เอาแล้วพี่ชายผมล่ะดิมเขาไม่สบายอยู่นะปล่อยไว้คนเดียวได้ไงเกิดเป็นอะไรขึ้นมาทำไงอะ
พี่กรณ์แต่ว่าเราก็ มาหาพี่ป้อมบ่อยจะตายแล้วดิมก็อยู่กับพี่กรณ์ตลอดอ่ะ ดิมขอกลับบ้านไปหาแม่หน่อยนะคะนะ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ไปก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดิมไปคนเดียวก็ได้แต่ว่าพี่ต้องรอดิมนิดนึงนะคะเดี๋ยวดิมจะรีบกลับมาชดเชยให้เลย
โอ้ดีมนี่ผมพูดขนาดนี้แล้วคุณต้องไปให้ได้เลยเหรอ
ค่ะ ดิมขอไปนะคะดิมอยากไปหาแม่จริงๆ
เอองั้นก็ตามใจคุณแล้วกัน
คิดถึงที่สุดเลยค่ะเนี่ย
อืมแม่ก็คิดถึงเหมือนกัน ไหนดูซิ โอ้โหผอมไปเยอะเลยนะเนี่ยได้กินได้พักผ่อนบ้างไหมลูก
ผอมลงไปนิดเดียวเองค่ะแม่แต่ว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะ
อืม
แม่ไม่ต้องห่วงเลย
นั่ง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  นี่ อ่ะ แล้วนี่แฟนลูกล่ะไม่มาด้วยเหรอ
เขาต้องอยู่ดูแลพี่ชายเขาอะค่ะแม่ พี่ชายเขาไม่ค่อยสบายอะค่ะ
ไม่เป็นไร อ้าวแล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้ล่ะ
เขางอนหนูอะค่ะ เขาหาว่าหนูไม่รักเขา เพราะว่าหนูไม่อยู่ฉลองปีใหม่กับเขา
งั้นก็เดี๋ยวกลับไปง้อเขาซะนะ
ก็คงต้องอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราอย่าเพิ่งพูดถึงคนอื่นเลยนะคะแม่ เดี๋ยวแม่รอหนูแป๊บนึงนะ มาแล้วค่ะ
เอามาทำอะไรอะลูก
หนูตั้งใจมาขอพรปีใหม่จากแม่ค่ะ อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
แม่ขอให้ดีหมดทุกข์หมดโศก สิ่งอะไรที่ไม่ดีในชีวิต ขอให้สิ่งไม่ดีอันนั้นจงออกไปให้พ้นเลย
นี่นะเขาว่ากันว่า คำอวยพรจากแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลย ท่าทาง สิ่งอัปมงคลทั้งหลายเนี่ยจะต้องกระเด็นออกไปจากชีวิตหนูหมดแน่เลยค่ะแม่
งั้นวันนี้มาแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะพักผ่อนให้เต็มที่จะได้ไม่เหนื่อยเดี๋ยวแม่จะดูแลหนูเอง แม่จะทำกับข้าวให้กินทุกมื้อเลย
โอ้ยดีจังเลยค่ะแม่ นี่แหละนะ ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านแม่แล้ว
อืม
หนักที่สุดเลยค่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะแม่จะไปทำกับข้าวให้กินตั้งแต่มื้อนี้เลย
โอ้ยโอเคค่ะ
ค่อยเดี๋ยวนะ
กะเพราหมูกรอบได้ไหมคะ
ได้เลยลูก
โอเคค่ะแม่ พี่กรณ์คะดีมีของมาฝากด้วยนะคะ ดีมกลับไปถึงบ้านแล้วไม่เจอพี่อะค่ะพอโทรหาพี่ก็ไม่รับสายดีมก็เลยลองมาที่นี่ดูอะ
ก็ ดีไม่อยู่กับเขาที่นี่ไงกรมันก็เลยงอนน่ะ
นี่คุณเห็นคนอื่นสำคัญกว่าผมอะ
แต่คนอื่นที่พี่ว่าเป็นแม่แท้ๆของดีมนะคะ ทำไมเรื่องแค่นี้พี่ต้องโกรธด้วยอะคะ
ก็แล้วทำไมคุณไม่อยู่ในเวลาที่ผมต้องการล่ะฮะ ผมบอกแล้วไงพี่ชายผมไม่สบาย แทนที่อยู่ช่วยดูแลกันแต่คุณนั้นกลับบ้านไปหาแม่ ทีนี้การงานเยอะแยะเต็มมือไปหมดเนี่ย
แต่ดีมก็มาหาพี่ป้อมทุกเสาร์อาทิตย์นี่คะ มาทำความสะอาดบ้านมาซักผ้ามาทำกับข้าวเรียงไว้ให้ในตู้เย็น แล้วดีมไม่ช่วยพี่กรณ์ดูแลพี่ป้อมตรงไหนอะ ปีหนึ่งพี่ให้ดีมมาหาพี่ป้อม ปีละห้าสิบครั้ง แต่ดิมขอแค่ไปหาแม่ปีละครั้งเองอะ
แล้วมันเพราะอะไรล่ะดิมฮะเพราะคุณไม่เชื่อฟังผมไงถ้าไม่รักกันแบบนี้ผมว่าอย่าอยู่กันเลย
นี่พี่จะบอกเลิกดีมเพราะแค่ดีมกลับไปหาแม่เหรอพี่กรณ์
ถ้าไม่อยากเลิกกันต่อไปก็ไม่ต้องไปตกลงไหม
พี่จะให้ดิมเลือกระหว่างดูแลพี่ดูแลพี่ชายพี่กับดูแลแม่ตัวเองเนี่ยนะ
ดีมดีม ดีมใจเย็นนะกรมันก็แค่งอนแค่นั้นเอง
น้องชายพี่งอนเพราะเรื่องงี่เง่าไร้เหตุผลแบบเนี้ย พูดมาได้ยังไงอะให้ดิมเลือกระหว่างแฟนกับแม่อะ
แล้วไงคุณไม่รักผมแล้วเหรอ
รักค่ะ แต่รักได้ก็หมดรักได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย
นี่คุณกล้าว่าผมเหรอดิมฮะถ้าไม่พอใจก็เลิกกันเลยไหม
ที่ผ่านมา ฉันทำหน้าที่เต็มที่ทุกอย่าง มั่นใจว่าไม่เคยบกพร่องเลย แต่ถ้าคุณยังไม่พอใจ เราเลิกกันก็ได้ค่ะ ลาก่อน
แล้วไหนว่าเอาอยู่ไง ทีนี้ใครจะคอยดูแลพี่ใครจะคอยทำความสะอาดคอยทำกับข้าวให้พี่กินนะก่อน
โหพี่เดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้
ไอ้ดีมันก็แค่กลับบ้านไม่กี่วันเองแกก็ไปงี่เง่าใส่ดีมัน แกทำพลาดแล้วนะก่อน อีน้องโง่เอ้ย
แม่คะ
ดีม มีอะไรหรือเปล่าลูกทำไมมาหาแม่ตอนนี้
หนูเลิกกับแฟนแล้วค่ะแม่
อะอะไรทำไมไหนลองเล่าให้แม่ฟังสิ
เขาบอกให้หนูเลือก ระหว่างเขากับแม่ ถ้าเกิดว่าหนูเลือกเขา เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้หนูมาหาแม่อีก หนูว่าเขางี่เง่าเกินไปอะค่ะแม่ คนแบบเนี้ย เลิกเลิกไปนั่นแหละค่ะดีแล้ว
แล้วลูกเสียใจหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะแม่ พอเลิกไป หนูรู้สึกโล่งแล้วก็สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ แถมตอนนี้ก็มีเวลาให้ตัวเองเยอะขึ้นด้วย ต่อไปเนี้ย หนูจะมาหาแม่บ่อยๆนะคะ
อืม
ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่อวยพร ไล่สิ่งอัปมงคลออกไปให้หนูอะ ตอนเนี้ยหนูรู้แล้วว่าสิ่งอัปมงคลที่สุดอะ คือไอ้พี่กรณ์นั่นแหละ
อืม ดีแล้วล่ะลูกกลับมาอยู่กับแม่นะ
หิวแล้วอะค่ะแม่
ได้เลย แม่ครัวคนนี้พร้อมเสมอ <laughs> เดี๋ยวแม่ทำอะไรให้กินนะ
น่ารักที่สุด ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ศักดิ์สิทธิ์เท่าคำอวยพรจากหัวใจของแม่ผู้ให้กำเนิด เพราะแม่คือคนที่รักและหวังดีกับเราที่สุดในโลก ปีใหม่นี้อย่าลืมกลับไปขอพรพ่อกับแม่กันด้วยนะคะ
ดีมนี่เป็นแม่ศรีเรือนจริงๆเลยนะทำกับข้าวก็อร่อย
ขอบคุณค่ะพี่ต้อ
ไอ้กอนเนี่ย
อืม
บอกว่าอะไรอ่ะใช่เหรอ เดี๋ยวนะ
บ้านเนี่ยทำความสะอาดบ้างไหม
อ๋อ
มันนึกถึงจอร์เจียแน่เลยอะ
นึกจอร์เจียอยู่
โอ้ย